ไอ้ดำใจขาวใครวะใครวะ
โอ้โหมันคือกูเพื่อนมันคือกูสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง BanK Kai เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่เราเจอกัน
ลงไหนดีวะ
ลงไหนดีวะ ลงเมืองสักทีไหมล่ะ
ปราสาทไหมล่ะ
ปราสาทเลยเหรอจัดไป
ปราสาทแล้วลงธง
ได้หมดอ่ะ ลงไปกูฆ่าเฮี้ยนหมดอ่ะ ป่าเป๊กโดนเลย ปราสาทไหนวะอ๋อปราสาทโอ้โหปราสาทนี่ได้ตัวล้วง ไปไปครับไปครับไปลงธงเลยปะล่ะเนี่ยลงธงไหนเป๊ก
เออลงธงอยู่แล้วแบงค์ กูมันนักลงธงไอ้สัส
จริง นั่งลงธงแต่มันก็มีคนตามเรามาสองคนเลยนะเว้ย
เฮ้ยนี่ดีกว่าลงมาแล้วซื้อปืนตรงนี้เว้ย
อ่าป่าป่ากูลงหลังธงเนี่ย เอาละกูได้ลูกซองกลมละมีปืนป้องกันตัวเองละ ต้องมีคนลงตรงไหนวะ
โอ้โหปืนมันกระจอกว่ะ
เฮ้ยมีปืนยัง
ไม่มีไม่ต้อง
นู่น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 ปืนนู่น กูเสี่ยวจังเลยนะ
ไม่เสี่ยวอะไร
กำลังดูลาดราวอยู่นะ
ไอ้พวกเคียนี่มันโง่ส่วนใหญ่มันจะต้องลงมาแล้วมันจะต้องมึนๆก่อนเนี่ยแบบเอ้ยเก็บของก่อนพวกเรา
ไปยืนตีกำแพงกันท้องๆนะ
เออโง่เราเก็บได้ของโหดมาปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร ยังสร้างกระแสมันเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วแล้วแล้ว เออนี่แหละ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 
เออเลือกเลยเออ ให้กูให้กู เฮ้ยไงแบงค์มึงเห็นยังเห็นยังมันมีอยู่คนนึง
ไหนเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องไกลมันวิ่งมาหาเราแล้ว
อยู่โคตรไกลเลยอ่ะ ไม่คิดละสิว่ากูอยู่ใกล้ๆอ่ะ
โอ้ยเพื่อนกูแม่งโคตรเอาเลยว่ะ เฮ้ยข้างล่างไปข้างล่างนี่นี่นี่
เฮ้ยแบงค์มีปืนใหม่บานเลยว่ะ
เออเออค่อยว่ากันไป
อุ้ยเชี่ยลูกซองพ่อกำนันปันไรนะมึงเอ้ย
เออมันรอมึงอยู่ข้างล่างพี่มึงรอมึงยิงมึงอยู่ข้างล่าง ลงมาลงมาลงมาลงนี่ลงนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่มันเห็นเราปะวะหรือเราเห็นมันตัวเดียว
รู้ว่างเพื่อนกูมีตาทิพย์กูมีตาทิพย์
แล้วกูไหนวะ
อันนี้คือข้อได้เปรียบของการยึดเสาว่ะจงจำไว้ เฮ้ยยิงกัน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 ยับเลยยิงกันยับเลย
เฮ้ย มีพวกมีพวกมึงไงเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเห็นยังเห็นยัง
ยังยังไหน
ข้างหน้าข้างหน้าน่ะ
เอาเวลเอาเวลนารูโตะนารูโตะ
เจ้าปืนไม่ยิงมึงไหนปัดมานี่ดิ ลงน้ำมึงก็จบเพื่อน
มึงมาผิดเรื่องแล้วแหละ
เฮ้ยข้างหลังอีกตัว คือถ้ามึงไม่แน่นก็อย่าลิเอากระสุนมายิงเพื่อน
พี่เก็บงานดิมันมีอีกตัวนะเนี่ยเพราะมันล่วงเว้ยมันดาวเว้ยมันไม่ได้ตายเลย
กูเห็นละ แบงค์ตามกูมา
อ๋อเห็นละ โอ้ยโหยสุดว่ะ
เรียบร้อย อย่ามาเล่นกับปืนคนโหดขนาดนี้เพื่อนไม่เอา
อย่ามาเล่นกับปีก ร้อนจะไม่ดี อ้าวโดนดิ
มากันเยอะ
อย่างเงี้ยกูออกติมัสเลยอะปาปิ๊กออกติมัสแล้วเก็บหน้ากาก มึงไม่ต้องกลัวมึงมึงมึงยึดได้เอ้ยกูกูคุมสถานการณ์อยู่มึงใจเย็น
แป๊บนึงดิยึดยึดยึดตรงกันดิ มึงจะเอาไอ้เหี้ยนั่นเลยปะล่ะ
โอ้โหพวกเรามันทีมเวิร์กอย่างว่าไป
มันโหดแบงค์มันโหด
ไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัวกูคุมสถานการณ์อยู่
ลุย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 ไปเลย
ไอ้นี่เอาไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อนไอ้เด็ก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 อันนี้ก่อนอันนี้สำคัญกว่า เสียเวลาเสียเวลาจริงอุ้ย
เฮ้ยมีมีคนมีคน แบงค์จากข้างบนจากข้างบน
เออกำลังขึ้นไป เอ้ย ขึ้นเฮ้ยกูขึ้นไม่ได้ว่ะ แต่มันมีคนอยู่บนหัวกูเนี่ย
เดี๋ยวแบงค์มายึดธงกันดีกว่า แบงค์มึงกูขึ้นไปไม่ได้นะเว้ยอย่างนั้นไอ้เหี้ย มึงมึงเปรี้ยวฟ้าอย่างวะมึงขึ้นไปยังไงวะน่ะ ลงมาลงมาลงมา
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพายุมาเดี๋ยวพายุมา ไปไปเข้าห้องที่นั่นก่อน
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยกูต้องเติมพยาบาลวะเฮ้ยเดี๋ยวขอไปกินกระดกเดี๋ยวขอไปกระดก
เอาเอาที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูพ่นให้
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวไปกระดกอะไรทีเดียวเลย มึงช้าจัดแล้วไป
ลงตรงไหนวะ
เฮ้ยเป็นมีรอยเท้าปิ๊กมีรอยเท้ามาปิ๊กมีรอยเท้ามากูต้องการพยาบาล ปิ๊กมีรอยเท้าเห็นรอยเท้าปะ
เออ
มันมันเห็นกูเพราะว่า เพราะว่ามันไอ้นี่ พอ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 
เอาแดกไอ้เหี้ยนี่แดกไอ้เหี้ยนี่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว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 มาเปิดก่อนมาเปิดก่อนก่อนมันจะมา แล้วรอดูนี่รอดักดูนี่เราอยู่นี่ เร็ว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 
ปืนดีๆไปไหนหมดวะ
นี่ไง ไอ้ปิ๊กมีคนมา มีคนมา มีคนมานะ มีคนมานะ เพื่อนกูโอ้โหปืนกูระดับนี้มึงจะมาเดี่ยวกูได้ไง หลบไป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 หลบ เฮ้ยเพื่อนกูแม่งโคตรสุดอะ
ตบได้ไงเราแบง
ดูปืนด้วยจะมาบวกกับกูมึงใช่จะมาแบบเอ้ยกูเหนื่อยแทบตายจะมาเราชันรัดชงรัดช็อตไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่ใกล้มาแล้วว่ะแบง
ไปดิ พี่มีคนชุบว่ะ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วมีคนชุบว่ะ ไปไปไปพี่ป่ะ
เออเออ ไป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  ไปไปไปเลยแบงค์ออกไหนดีวะออกนี้ดีวะ
กูไม่มีเกาะด้วยนะตอนเนี้ย ไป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 เฮ้ยมีคนที่มีคนกำลังรักษาพยาบาลกันอยู่นะ กูต้องกินว่ะกินก่อนพี่พี่กูได้ยินเสียงเท้าแล้วกูได้ยินเสียงเท้าแล้ว มีแน่มีแน่มีคนแน่ นี่นี่มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่เร็วเร็ว
ตรงไหนวะ
อุ้ยข้างหลัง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 
ข้างล่างข้างล่างไอ้เหี้ยออปติมัสออปติมัสอยู่ข้างล่าง
คือมันว่ากูรอบสองแล้วแหละ เฮ้ยมันมีคนมีคนมาชุบเพื่อนมัน ข้างหลังเราข้างหลังเรามันมาชุบเพื่อนเพื่อนมาข้างหลังเรา
กูเจอละกูเจอละ อุ้ยแรง อีแบงค์โคตรแรงเลย
ไอ้กล้วยมึงอย่าเฟี้ยวไอ้สัตว์มึงอย่าเฟี้ยวเข้าหัวไปสองนาทีก็บินแล้ว
อ๋อ ได้ไปครับ เฮ้ยมีใครยิงปะวะ
กูกูกู ปืนมันต่างกันเพื่อน
เฮ้ยตอนนี้ลงมาด้วยแบงค์
มาดิมาจัดเลยเรามาทุกตาแหละมาเริ่มหนึ่งใหม่เนี่ยข้างหน้าต่อ
กูหาที่ซุ่มแล้วรอเป็นคนสุดท้ายดีกว่าแบบแบงค์เนี่ยสุด
เอาไหม เออขึ้นไปรูปแล้วดูวงไหม
เนี่ยหาที่ซุ่มก่อนเนี่ยซุ่มเป็นจุดๆไป
อุ้ยปิ๊กเจอของเด็ดแล้วว่ะ กูขออันนี้แล้วกัน
ซุ่มเป็นจุดๆไป เสียงปืนยิงให้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยสัส
เฮ้ยปิ๊กมันมียิงกันยับเลย อยู่ตรงไหนกันวะเฮ้ย
เฮ้ยเราเลี่ยงกับประธานดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย
เฮ้ยแต่เราเราไม่ได้ไปปะทะมันแต่เราไปแจมมัน
ปืนเราปืนเราขนาดนี้แล้วเฮีย
เอามามาเอาขึ้นขึ้นเอาขึ้นมา
ไม่จำเป็นต้องเพื่อน
โอ้ยิงกันยับเลยอะ
บ้านพ่อมึงไม่ได้จะกระโดด
ดูข้างหน้านี้ดูข้างหน้านี้
แบงค์มึงบ้าจังวะ แบงค์ อุ้ยไอ้ไอ้ปืนไอ้ปืนที่นี่ไม่เบาเหมือนกันนะไอ้ปืนเลเซอร์
เออโหดโหดจัดเลยนี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหดูดูเลือดกูดิ
โอ้เหี้ยแบงค์ แดกยาก่อนแดกยาก่อนเดี๋ยวพ่นยาให้
ไม่ไม่ อุ้ยเฮียกูโดนแล้วครับบอกว่าโคตรแรงเลยปีข้างหลังแล้วปะ ไอ้พี่ไปเถอะแม่งรุนแรงจริงว่ะเราสู้ไม่ไหวเราสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
เออเออเจ็บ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  แบงค์หนีดีกว่าเลี่ยงการปะทะเว้ย
เออ นี่นี่ไปข้างหลังนี่นี่ปีมาข้างหลังนี่นี่ตามกูมาตามกูมานี่ตามตามนี่เลย เบี่ยงเบี่ยงขึ้นนี่เลยเบี่ยงขึ้นนี่เลย โหดเกินปืนเฮียอะไรไม่รู้
เออปืนมันยังไงวะ
แม่งโหดจิบหาย
ยิงเป็นเส้นเลยป๊อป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 
นี่นี่ขึ้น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 
คุณดีนะ ออกไอ้ซุ้มดีกว่า
นี่นี่ขึ้นมาข้างบนนี่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยละ
กำลังขึ้นไป
แล้วนึงไปจะเอาไปมายิงก่อน
มึงจะยิงใครบอกกูด้วย เอานะ ถึงกับต้องคานอ่ะ
เดี๋ยวนี้นะ มันอยู่ช่วงเนี้ย
นั่นไงเห็นแล้ว
มันหนีไปละไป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 
เฮ้ยมันพยายามยิงสวนมาไอ้แบงค์
เฮ้ยข้างล่างไอ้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 อีกแล้วไอ้นั่นอีกแล้วไอ้นั่นอีกแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาดิมา กระสุนมึงจะขนาดไหนวะ นี่แต่ที่เราได้เปรียบได้เปรียบเขาขนาดนี้เลยนะเว้ย มีปืนระเบิดเพื่อน แล้วกระสุนกูมีอย่างเยอะ โอ้แต่พวกมันเยอะไว้แบงค์
มันยิงตรงไหนวะ
โอ้เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาอ้อมเราเว้ย
เฮ้ยบิ๊กเนี่ยบักอยู่นะ เนี่ยเนี่ยบักอยู่นะมึงดูดิข้างหน้ากูเนี่ย เนี่ยบักอยู่นะ
ไม่วะ
เออเห็นแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าเราเราต้องไปข้างหน้าไว้แบงค์
เฮ้ยเฮ้ยบิ๊กมาบิ๊กมามานี่มานี่นี่นี่
เยอะ เออถ้าแบบนี้ดีเชี่ยแบงค์มาวาตาเนี้ยพูดเลย
เก็บกระสุนไปเลยเก็บกระสุนไปเลยนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น
เฮียนั่นขึ้นอะไรเอ่ยนะ พาเพื่อนมึงก่อนเลยไอ้สัตว์
ไปข้างล่าง
เอ้ยเอ้ยเหี้ยนั่นยิงมาเฮียนั่นยิงมา ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
ล้วงล้วงปีมันล้วงปีมันล้วงปีน้ำล้วง
จะมีอีกตัวนึงมันจะมีปืนฉีดน้ำอีกตัวนึง
เพื่อนเกิดใหม่ซะไอ้เปรต
อ๋อ นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมมีมันมีอีกตัวนึงมันมีอีกตัวนึงนะ มาดีมา
มันหมดเวลาของมึงแล้วเว้ยมันหมดเวลาของมึงแล้วเว้ยเอ้ยปิ๊กโอ้ยกระสุนกระสุนกระสุนปืนกลกูจะหมดว่ะ
เฮียทำเลกูเยอะทำเลกูเยอะสัตว์ น้ำ
มึงมีเยอะปะ
มี
มีกี่ทิ้งไว้ดิมีเท่าไหร่
ที่มึงจะให้จังหวะนี้แน่นายส้ม
โอเคโอเค โดนโดนเข้าไปดิ
ผู้หญิงมั่วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมา อุ้ยทำเลตรงนี้โหดว่ะ
ตรงไหน
เฮ้ยเราต้องมาทางนี้แน่จริงแล้วเนี่ย
เอาอะ
เดี๋ยวกูกินยาก่อนกูไม่มีกระสุนเลยตา
ไม่เป็นไรเราก็ยังได้เปรียบ
เฮ้ยมีคนมีคนโดดมามีคนโดดมามีคนโดดมา
แต่มันอยู่ตรงนู้นนะดิ
นี่มีคนโดดลงมาข้างล่างเนี่ย
มีรถ
สัตว์เอ้ยต้นไม้บังกู เฮ้ยเราต้องไปแล้วว่ะ
เฮ้ยไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้แบงค์เนี่ย เนี่ยซุ่มซุ่มบนนี้ก่อนไหนแบงค์ใจเย็นมึงเห็นปะน่ะไอตัวยิงน่ะ
เราไปหามันเออเราไปหามัน
กูยิงเลยแหละ นั่นแหละ แบงค์ยิงเลยเข้าเลยกูจะกัดไว้ละ นั่นแหละไว้สัตว์
ได้เหี้ย ไปไปไปเปิดที่นี่มันเถื่อนจัดเลยวะ
เออ คือปืนฉีดน้ำเว้ย
เฮ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ มันอยู่ข้างหน้าพี่มันอยู่ข้างหน้าพี่พี่ขึ้นนี่เลยเดี๋ยวกูขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นมา คือทำเลทองแล้วตอนนี้
เออแบบนี้เรามาแล้วเว้ย
แล้วกูเห็นอะไรพี่ข้างล่างแล้ว
ปืนจีปืนจีนี่ปืนจีสัตว์ แบงค์ดีดีดีเอ็นแล้ววะ ทำไมมันยังเหลืออีกเยอะวะ
พี่พี่เราต้องไปทางนี้วะ พี่พี่มีคนขึ้นมาแล้วมีคนขึ้นมาแล้ว เอ้ยมันมีคนวิ่งผ่านเราไปพี่มีคนวิ่งผ่านเราไป
อยู่ว่างเหรอ
เออข้างล่างข้างล่าง อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยล่างไปเลยบิ๊กมียาให้กูกินปะวะ
กูมียาพ่น
คน
มึงยืนเฉยๆ
เคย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 พอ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  บิ๊กไม่มีลูกซองเลยวะ
หมด กูมีกูมีเอาเปล่า
ลูกซองอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องไปทางนี้เนี่ยเราอยู่ใต้ล่างเลยเนี่ย
เอาวะเหี้ยลุ้นระทึก ให้กูลงเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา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 ใจเย็นกัน สัตว์เฮ้ยวงมันกว้างแล้ววะ
มาแล้ววงบีบแล้วต้องไปแล้ว
แต่พี่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งเดี๋ยว
ไอ้แบงค์ยังไงก็ต้องไปแล้วเพื่อน อุ๊ยโดน อุ๊ยก็มันเห็นกูมันเห็นกูก้อนเห็นกูก้อน แบงค์มึงหนึ่งหนึ่งกับมันแล้วหนึ่งหนึ่งกับไอ้ขาวไอ้ดำกับไอ้ขาวใครวะใครวะ
โอ้โหมันคือกูเพื่อนมันคือกู
ก็ต้องอย่างนี้สิวะ
เอ้ยเบื่อจังเลยเว้ยอากาศไป เฮ้ยแต่ปืนจี้แม่งแรงจัดเลยวะ
โหโคตรแรง อ่ะมึงไม่บอกมันดูอ่ะฝากติดตาม
อ่าขอบคุณมากครับที่รับชมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แต่ปกติก็ได้ที่หนึ่งบ่อยแล้วนะฮะเป็นเรื่องปกติ